หวัดดีครับผมพังพรพังพรครับ ในวันนี้นะครับเรามาอัปเดตนะครับสวนหม่อนอาจารย์คำนึงนะครับที่ เอฟ ซี นะพี่น้องเราตามมาว่า หม่อนในกระถางที่อาจารย์คำนึงสานเนี่ยเป็นบรรพลือเลยมั้งนะครับเราตามไปแลกกันนะครับนะนี่ตอนนี้เรามาหาอาจารย์คำนึงก่อนนะครับอาจารย์คำนึงอยู่ในสวนนะครับเดี๋ยวเราไปแลกว่าอยู่ไหน นี่สวนไผ่นะครับสวนไผ่ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะครับนะ
แดง มะนาวโหญี่ปุ่น เทียบกับไอ้มะนาวโหที่แดง
อ่าพบแรกครับผมรองอาจารย์นี่ดินี่ทางอาจารย์รูปบทอาจารย์คำนึง สวัสดีครับผมอาจารย์
สวัสดีครับ
นี่มันทำอะไรเนี่ยหาอยู่ให้หนึ่งเลย
เปล่า
อ่ะ
มากินเปล่าต้องกุด
ได้การดินี่
นี่ ไม้อะไรนี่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 มาเล่ทุกวันมากินทุกวันห้ามกลัวว่างนี่คุณหลัก
โอ้ไม่ตกไม่ตกกระแสนะ
ไม่ ไม่เด็กๆไม่ใช่หลักว่านี่ไก่
ได้เรื่องเลยเดี๋ยวไล่นี่จะบอกคุณเอ้ยเนี่ยเดี๋ยว
อันป่าเบา
ไอ้ยะ โอ้ลำไยคิดด้านม่วงจัมโบ้ก็กลางมุงเลยนะ ชัดเจนจริง ไอ้ยะ
อ่ากินวันหนึ่งสี่ห้าลูกกับ
ฮะ
วันหนึ่งสี่ห้าลูก
โอ้กินเอาพลื้อเดี๋ยวเหรอ
อ่า อ่ายากนี่ครับ
อยากอะไรครับแต่กินเปล่านี่
<laughs> ยากแล้วเนี่ย
อ๋อหัวหนึ่งที่ห้าหน่วยไม่ปักนอนเลยกันนั่น ใช่อาจารย์ที่ไม่ปักนอน
เยี่ยว
โอ้ยเยี่ยว อ๋อมัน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  เอ๊ะ นี่เลยนี่น่ากลัวคือนี่เรียบร้อยแล้วนะครับปลาวันเรียหน่วย
นี่พอดีนี่
เอ๊ะ
ทำไมกู
ไม่ได้ไม่ปักอาจารย์รู้บอดก็ได้เรื่องเลยคือนี่กินน้ำปลามากๆก็ถึง
นี่ตอนนี้ตื่นตั้งใหม่ก้อยเป็นต้นตัวแหละ
<laughs> ออกมาด้านมาด้านไม่ไปล้นตัวเลยนะ
ตัดใหม่ไปตัดใหม่ก้อย
ไอ้
เปื่อนไม่ได้เปื่อน
ไม่ได้เปื่อนเลย
เปื่อนก้อยเม็ด
อ๋อนี่เดี๋ยวมานี่คือหมาไม่ไปไปก้อยเปล่า
มาไปก้อยเปล่าเลย
ไอ้ยะ
เปื่อนเอาเม็ด
ตามกระแสเลยไม่ก็นะ
แต่นี่ก็ใหม่ก้อยก้อยใหม่ก้อยมันนะ
อ่า เอ้นี่พอลุงอันทำไม่เปล่ากับไม่พอยนี่มันขายดีขึ้นนะ
นั่นไงไม่เรากินอยู่นั่นแหละเราเราหน้าเนี่ย
อ๋อ
อืม
คือนี่ภูมิปัญญาเลยจะมานี่ของแต่เด็กเลยนะ
คุณปัญญา อืม
นี่นี่ผมมาเล่มอนตรงนี้ตกลงเลยก็ขึ้นเปล่า
ก็กินวันหนึ่งตามใจหน่วยของเราลุย
อืม
ลูกไว้กินก็เยอะไล่ตอนตอนนี้ไม่ขาย
ไอ้ยะไม่ไกลเลยนะ
โอ้
<laughs> ไม่ไกลเลยตอนนี้ไม่ไกลเลย ใกล้ใกล้ไม่ไกลอ่ะ
เมีย
อ๋อ เมียบอกอยากไกลนะ
นั่นไง
ปานยิง เอานะครับนะเดี๋ยวเราตามไปเลยกันอัปเดตมอนนะครับนี่เราอยู่ในแปลงใหม่เพยนะครับผม มาโดบก่อนมาโดบมาโดบนะครับนี่ตอนนี้เราก็มาถึงสวนมอนแล้วนะครับนะตอนนี้เราจะเดินไปอัปเดตนะครับให้กับเอ่อพีพีที่เขาตามมานะพี่พี่น้องๆเราติดตามมาว่า เอ่อมอนอาจารย์คำนึงแต่ว่าตักสารใส่ทางกันมัน สวยหรือไม่นะครับหรือว่ามันอยู่บนเพลือเนี่ยเราไปแล้วนะครับอาจารย์ตายอยู่ในแปลงมอนเลย อ่านี่เรามาถึงแปลงมอนแล้วนะครับผม นู่ที่การยาวๆไว้นู่คือ อ่าเอาไว้ตั้มตอนะครับไว้ตั้มมอนซาน เอานะครับอาจารย์พาไปแลดิครับ อัปเดตอัปเดต นี่ก็
ถึงมาถึงตองกูละเรื่องเลยนะ
นี่ของเล่นไหมล่ะนี่นะ
ไม่ในของก่อนนั้นนะแต่ว่าเราใจกระจกให้ขึ้น นี่ร้อนบุบถึงไอ้นี่เย็นตึ๊บ
อืม
เย็นตึ๊บรากมันออกข้าวพลิดเลยกันนี่ คือแต่เมื่อกูปวดแกใจไอ้นู่วอย ถึงนี้ไม่ต้องจ่ายกับไอ้ดาท่อนุ่มนี่ครับไอ้ไอ้พวกลี่พวกเล่น
อ่าคือตุงนุ่มอานะ
อ่ามันจะเป็นจอกขึ้นข้างบน
ความร้อนก็ไม่กล้าไปเด็ก
ความร้อนไม่กล้าพอแจ้งมาถึงมันมาทุกไอ้กระจกนี้ถึงกับมันก็ขึ้นข้างบนเลยก็
อ่า คือตัวตอนเสียง
ไหวเฉพาะเราตอนกินดูแรงเวลาตอนกินอะไรแต่ตอนดูแรง
นี่เทคนิคนะครับนะเทคนิค
นั่นนะมันจะที่ขาวถึงแรกกูหลายเรื่องกับไอ้นู่ใช่ไหม
อ่าเทคนิค
ไอ้ไอ้นู่จะเป็นนู่ที่แดงนะนู่นมันแดงเลยครับมันออกรักืหน่อยครับ
อ ม ถูกแดดนะครับนี่แบบถูกแดดนะให้เล่ร้องแบบเลย
อ่าบางอันไม่ออกไปเลยนะ
อ
แล้วไอ้นี่แต่ว่าเราตอนดูแรงเนี่ยมันจะที่ขาวพริก
ืม
ดูแรงตามใจแรงปือ
อ๋อนี่
อยากจะเดินดีกว่า
นี่
เดินดี
นี่คือเทคนิคนะครับนะ
อืม ตอนดูแรง
อ่าวิธีการตอนกิ่งฤดูแล้งนะครับ
นี่ก็น่าตั้งแต่ตอนมาไว้ทุกคนทีที่
เพื่อควบคุมความชื้นโดยใช้อ่าเศษวัสดุเหลือใช้
ยี่สิบวัน
อ่ายี่สิบวันครับ
ยี่สิบวัน ไอ้นี่แต่ไม่อุ้ม ไม่อุ้มเนี่ยไม่เคยแตกนี่มันปุ้มหรอกเราลองไม่ได้มาอุ้ม
อืม
มันแตกกันแต่อิดเดียวเดี๋ยวไม่เดินเลย
ไม่เยอะไม่เยอะ เอาครับอาจารย์อัปเดตอัปเดต นี่ที่อยู่ในกระถางนะครับผม
อ่า
นี่แหละครับอัปเดตเลย นะครับ
แข็งแรง
นี่ได้ผลผลิตไปกี่รุ่นเลยครับอาจารย์แบบนี้
รุ่นเดียว
อ่าแล้วเพิ่งเอามาลงดินนะนะ
รุ่นเดียว อ่าเพิ่งเอามาลงดินรุ่นเดียวเอ่อน่าจะ ไม่ทำลูก
อืม
ต้องการรูปทรง
อืม
ให้รูปทรงได้สมบูรณ์เต็มที่ถ้ามาเล็งตรงนี้ก็ดูว่าเราเล็งไปวิธีการปลูกต้องให้ตรงดิกไม่ให้มีเบี้ยวไม่ให้มีล้ม
อ่าเดี๋ยวมาต้นแรกเลยครับแล้วก็เล็งไปนู่นเลยเดี๋ยว
อืม
นะครับนี่ต้นแรกนะ
อ่าลองเล็งไปหน่อยเก้าต้นมันจะนะ
ถึงพี่น้องแรกกี่ต้นนะเดี๋ยวผมป้าเดินเลยเดี๋ยว
เก้าเพิ่งได้ลงไปเก้าเก้าต้น
อ่าถึงไอ้กิ่งที่ทำละอ่าต่อต่อที่ยาวๆเห็นยาวๆนี้นะครับนะไอ้นี่ก็คือภาพที่ทำต่อไปนะครับนะ
อ่าเนี่ยจะมาทำไอ้นี้
อืม
ก็น่าจะได้อีกประมาณหกร้อยต้นหกร้อยต้นร้อยหนึ่งได้ห้าห้ากระถาง
รอยรอยต้นนากระถาง
อ่าประมาณสามสิบกระถางได้ประมาณสามสิบ
อืม ถึงนี้ลงไปแล้วในป้าเดินแล้วเดี๋ยวจะ ลงไปแล้วเก้ากระถาง
เก้ากระถาง
นี่นะครับลงไปแล้วเก้ากระถางแล้วนะ
ยังขาดอีก ร้อยแปด สิบแปดต้น
อ่าร้อยสิบแปดต้นเลยใช่ไหม
แปดแปดร้อยแปดสิบแปด
ร้อยแปดสิบแปดต้น
ยังขาดอยู่ก็น่าประมาณสักสองปี
อืมคือทำไปเรื่อยๆเก็บเก็บต้นพันธุ์ยิงพันธุ์ไปเรื่อยๆ
สองปีถึงจะครบ อ่ากิ่งพันธุ์เรื่อยแล้วก็ต่อไปกิ่งนี้จะโน้มอย่างนี้
อ่านี่นะครับอ่าโครงการต่อไปก็คือคอยมาแลกลาวนะคอยอัปเดตลาวนี่เราไว้เห็นก่อนว่าเราปลูกต้นรุ่งไว้เลย
อ่า อ่า อันนี้ รุ่นแรกๆอันนี้อายุไป
อันนี้รุนแรงนะครับไม่ได้ตัดแต่งกิ่งที่นะครับผม
ไม่ไม่อันนี้รุ่นแรกเราลองทำเล็กๆถ้าต่อไปเราจะไม่ทำแล้วเล็กๆเราทำใหญ่หมดเลย
อืม อืม
รุ่นนี้ขายไปหมด
อืม นี่นะครับ
รุ่นนี้ขายไปหมดเลย
ต่อไปทำใหญ่
ทำใหญ่
ทำให้สูง
อันนี้เป็นรูปทรงแบบขวดมั่งอะไรมั่ง
อ่านี่ขวดแชมเปญ
อืม
นี่ส่งขวดแชมเปญนะครับนะ
อืม นี่ปล่อยให้มันรกๆมืดๆไปก่อน
ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้แต่ง
ยังไม่ได้แต่ง
อ่านี่กาว่าตั้งเม็ดร้อยแปดสิบแปด กระถาง
ทั้งหมดร้อยเก้าสิบกว่า
อ่าร้อยเก้าสิบกว่ากระถาง
ก็ได้ไปแล้วเก้าต้นก็น่าจะเหลืออีก
โอ้แต่ว่ากิ่งยังมีเยอะ
อ่าต่อไปจะไม่ทำลูกต้องการอย่างเดียวคือต้องการกิ่งหมดเลยในตรงนี้ก็
อืม
เอ่อปีหนึ่งทำได้สองครั้งครั้งหนึ่งก็ประมาณพันห้า ปีหนึ่งได้ประมาณสามพันกิ่งแต่ยังไม่พอต้องการกิ่งหนึ่งหมื่นกิ่ง
อืม
หนึ่งหมื่นกิ่งถึงจะทำครบทั้งหมดทั้งรั้วทั้งอะไรทั้งหมดนี้
อ่าเดี๋ยวยังรั่วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันรั่วนะครับว่าไปถึงไหนแล้วที่เราถ่ายไปคลิปที่แล้ว
อ่า ทั้งรั้วทั้งซุ้มประตูทั้งทำโค้งจะทำด้วยเป็นหม่อนสานทั้งหมด
อ่า
ก็จะมีที่เดียว
ค่อยมามาแลกกันค่อยมาแลกกันนะครับพี่น้อง
ที่นี่ อืม
นี่คือยังเป็น เป็นปั้นกิ่งเลยนี่
อืม
นี่คือตอนได้หมดแล้วนะครับ
อันนี้น่าจะพอตอนรุ่นนี้ไปนี่ตัดรุ่นนี้หมด ตัดรุ่นนี้หมดน่าจะโละหมดเลยตัดกิ่งออกหมดเลยเพราะว่ากิ่งนี้ไว้ก็ไม่โตแล้ว
อ่า
ต้องคอยกิ่งนี้ขึ้นมา
อ๋อต้องคอยกิ่งชุดใหม่
กิ่งนี้ไว้ก็ไม่ยาวแล้วแก่แล้ว
อ๋อนี่อันนี้แบบนี้ตัดออกนะครับตัดออก
ตัดทิ้งเลยตัดทิ้ง
เพื่อทำเป็นกิ่งรุ่นใหม่
รุ่นใหม่
อืม ฟานนะครับนะไอ้นี้ก็คร่าวๆนะ เอานะครับนี่ก็อัปเดตนะครับนะคร่าวๆว่าเนี่ยทั้งแมทเนี่ยกาวทางนะครับที่พี่น้องเห็นเหล็กเราทำสาธิตนะเหล็กรุ่นนู้ นะครับก็ได้เอามาปลูกลงดินเลยนะครับตอนนี้ อันนี้คนเดติดตามอยู่นะครับก็ได้เห็นไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตลานะครับว่าอาจารย์จะทำทรงมันปือเลยนะครับนะ วันนี้นะครับก็ก็ฝากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดละกั้งลูกกั้งกองกังกองกังนะครับนะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับให้กับพี่น้อง ได้รับทราบนะครับว่าเรายังคลิปอะไรใหม่ๆ ฝากเพจนะครับเพจกลุ่มเกษตรหนุกหนานนะครับเข้าไปในเพจนึงก็มีกลุ่ม กลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลาเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับในกลุ่มในเพจวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม